ครับ สวัสดีครับ วันนี้หมอชูวีก็ จะมา แนะนำการแล่ปลากราย ครับอย่างถูกวิธีถูกต้องนะครับ นี่คือปลากรายนะครับ แต่ท่านคอยดูนะไม่ต้องคอมนิดนึงนี่ ตัวก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ก็ เปิดเหงือกได้เลยครับ และเลาะลงไปตรงนี้ก่อน ครับ เลาะลงไป ลงไป ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูเป็นตัวอย่าง จากหมอชูครับ แห่ปลากาย มีอะไรเราก็มาเล่นมาทำกันครับ ก็ ชีวิตเราได้ มีความสุขในการกินนะครับ ปลากายตัวนี้ตัวเมียด้วยนะครับเพราะมันมีไข่ อ๋อไม่ใช่แก้ไขปลากายตัวนี้มันเป็นตัวผู้นะครับ เพราะมันมีไข่นะครับไข่มันตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวผู้ มันเหมือนผมครับ ผมก็เป็นตัวผู้เหมือนกันมีไข่เหมือนกัน ก็ฝากทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ วิธีการแล่ปลากรายของหมอชูวี้ จอมขมังเวท ท่านใดก็อย่าหมั่นไส้ผมก็แล้วกันนะครับโอ้ปลาตัวมันใหญ่จริงๆครับ ตัวมันใหญ่ ใหญ่ใหญ่มาก นี่ครับปลาตัวใหญ่ๆนี่ครับ ครับอ๋อเสียงในฟิล์มครับเสียงนอกฟิล์มก็มีครับ ลุงลุงครับกับลูกสาว นี่ครับ ก็จะได้ปลาประมาณนี้ครับแล้วเราก็ จะตัดเลย ตัดออกจากปลา หรือไม่ก็ เปิดอีกข้างหนึ่ง นะเปิดอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อคลิปสอง